เออถ้าไข่มุกก็เต็มเครื่องแก้วแล้ว
เอาแก้วนี้ ทำไมไม่เอาแก้วนี้คะนี่ นี่นะเสียวแก้วนี้
เอาคือเอาน้ำแข็งหน่อยแท้
ทำไมเอาน้อยจังมันจะอร่อย
มันสิเย็นอยู่บ่ล่ะ รักษาเสียง
พอแล้วกินบ่เบิดมันยากใหญ่
<laughs>
เอาเดียว นี่
เย้กินซอยก็ได้ดอก
พอแล้วพอแล้วเพราะฉะนั้นเป็นอีกแล้ว
<laughs>
พอแล้วนี่บ่แม่นว่าบ่ให้กินหลายเด้
ไป
กินนิดเดียว
อุ๋งอิ๋งมาเห็นอุ๋งอิ๋งหันหน้ามาให้น้องเขาเบิ่งน้ำแน่นั่นเด้เห็นไปเห็นหนูเห็นไปบัดนี้
<laughs>
น่า น้องบิวเห็นไป
มาถ่ายรูปกับเขาแน่
น้องบิวเห็นไปลูก
เร็ว
นี่เด้คน
นี่ขอน้องถ่ายรูป
เออ
อ่า
เอามาเอากล้องมาเอากล้องมา
<chuckles>
เอ้ยพี่เราถ่ายให้
เจ้าบริการเจ้าซาเจ้าซาโพด
เอานี่เอา
โอเคครับอ่ะ หนึ่งสองสามมาหนึ่งสองสามเก๊กเลยเด้อกดรั้วให้ โอเคครับ
<laughs>
ถ่ายแตะลูกเขากัน
มาถ่ายรูปกับพี่ไปเร็วๆ ไป
เร็วหันไปหันเข้าไปใกล้ๆพี่
ใกล้ใกล้พี่ตรงนี้เร็ว
นี่หลานสาวไทยได้ลูก
หันหน้ามาลูกหันหน้ามา
เดี๋ยวเอื่อยสิไปเฮ็ดแนวอื่นต่อ
เด้น้องบิวเห็นไป
ถ่ายพี่เดี๋ยวให้พี่เขาถ่ายเสร็จก่อน
เห็นน้องไป บ่
นั่นนี่หนัก
มากันครบนะคะ มากันครบนี่เสี่ยนนท์ก็มา
อันนั้นบอกกับแม่ใจเอาน้องไม้เอาน้องไม้ แม่ใจเบิ้งน้ำ
แม่บ่ต้องนำแม่ไทยกดรั้วไปเลย
ใจน้องเดียวเดียว
น้องลาที่ไป
ต้องกดรั้วไปเลยกดเราไปเรื่อย
ถ่ายไปอะตอมเบิ้งหั่น
เอา
ถ่ายรูปไปอะตอมเบิ้ง
ใจเดี๋ยวนี้หมู
ฮะ น้องบิวคือบ่เอาบอตันมาเบิ้งน้ำ น้องบิว เอาบอตันมาเบิ้งน้ำแม่นเอาบอตันมาเบิ้งน้ำมาเร็ว
ไปขอทายน้ำใหญ่ไป
เห็นไปเห็นไปนั่นน้องบิวเห็นไป
ดังพี่ใหญ่
ฮะ
มันอยู่ใส่เดี๋ยวนี้บอก
หมูไปหาเหรียญใส่บุญนี่เด้หมูนี่เด้ แต่ละหมูน้อยอะไม่แม่ใจเบิ้งน้ำแม่เอาน้องไม่แม่ใจเบิ้งน้ำแม่
เอามาเอาน้องมา
หันน้องแม่หันน้องแม่
มานี่เถอะไปเบิ่งยายออมยิงปืน
จ้าจ้าจ้า
<laughs> อิหยังจะขี่ซาเล้งบ่น่ะ เดี๋ยวจะเอานี่ไปให้
ครับโอ้ครับผม ตัวเป็นๆครับตัวเป็น
เอ้าอุ๋งอิ๋งจะขี่ซาเล้ง <laughs> เอ้านึกว่าจะขึ้นซาเล้ง
ระวังรถนะคะ
ครูคือหุ่นดีแท้เดี๋ยวนี้ <laughs> บ่เห็นกันโดนแม่บ่ได้ไปนำโดน
เป็นแฟนตัวยงตายเป็นแฟนตัวยง
เอ๊ะ เอ๊ะ เดี๋ยวเขาจะเอานี่ไปให้ ไปแล้ว กำลังทดสอบระบบไฟ นี่
เตรียมพร้อมลั่นครับ มาแลงครับ